ผู้มีบุญทุกคน
ท่านทานบดีผู้มีบุญทั้งหลาย ว่ากันว่าการใช้เส้นเสียง การท่องการสวด ต้องมีศิลปะนะ ต้องมีเทคนิค อย่าให้คอแห้ง บางท่านบางคนคอแห้ง ทำให้เสียงไม่ใส ทำให้น้ำลายออกมาส่อริมฝีปาก ไม่ดีโดยประการทั้งปวง เพราะฉะนั้นเขาจึงพยายามให้ดื่มน้ำเยอะๆ ยิ่งไปกว่านั้นถ้าหากว่ามี ไม่ว่าจะเป็นยาหรืออะไรต่างๆคอยอมไว้นิดหนึ่งไม่ให้คอแห้ง ไม่ให้เกิดการไอก็จะเป็นสิ่งที่ดี การสอบอุปัชฌาย์ทั่วประเทศในคาครั้งนี้ ได้รับความกรุณา ได้รับบุญจาก ห้างหุ้นส่วนจำกัดโอเฮียบเส้งเฮง โดยคุณมนชัยแช่มปีดา คุณสายสุนีแช่มปีดาคุณประภาแช่มปีดาคุณวีจิตแช่มปีดา ตระกูลแช่มปีดาทั้งหมด พร้อมทั้ง ไม่ว่าจะเป็นคุณสมใจก็ดีคน ดวงใจก็ดีคุณวรวรรณก็ดีคุณ จิตติมาก็ดี ทำยาดมอย่างดีเลย เอาไว้ เวลามันเวียนหัว เพื่อให้เกิดการไม่ต้องการให้เวียนหัว อาการไม่ดีรีบดมยาดม แต่ถ้าหากคอแห้ง เกิดความตกอกเลยต้องใช้ยาอมมณีรัตน์ ของร้านโอเฮฟเส้งเฮงดังกล่าว โอเฮฟเส้งเฮง เป็นเจ้าภาพเสมอเสมอเสมอ ตั้งใจทำเสมอมาดังกล่าวแล้ว เพราะฉะนั้นจึงเป็นสิ่งที่น่าชื่นใจและน่าอนุโมทนา พระเถระ และ คนบางท่าน ใหม่ๆก็ไม่เข้าใจเอ๊ะไม่อยากได้ดูแล้วไม่อยากได้ แต่ต่อไปพออมครั้งหนึ่ง มันชื่นใจมันชื่นคอมัน ชุ่มคอชื่นใจ หิวน้ำใช้อันนี้ ท่องบ่อยๆใช้อันนี้ แก้กระหายแก้เจ็บคอ ถามว่าทำเป็นนิจสินไหมทำเฉพาะทางดังกล่าวแล้ว พระเถระบางรูปพอเห็นปุ๊บโอ้ ท่านเจ้าคุณ ติดยาอมมาหรือเปล่าติดยาดมมาหรือเปล่า ต้องขออนุโมทนาขอบคุณกับร้าน โอเฮียบเส้งเฮงดังกล่าว ขอให้คุณมุนชัยแข็งแรง ขอให้คุณสายสุนี เดินอย่างคล่องแคล่วว่องไว ขอให้คุณประภา ทำธุรกิจการงานอย่างประสบความสำเร็จ ขอให้คุณวีกิจ เป็นผู้สง่างามในการทำธุรกิจอันยิ่งใหญ่ดังกล่าว ไม่ว่าจะเป็นเหล็กเส้น ไม่ว่าจะเป็นทองเหลืองไม่ว่าจะเป็นทองแดงขอให้ ซื้อง่ายขายคล่องดังกล่าว ขอบุญทั้งหมดนี้จงมีแก่อาม่าอากง ผู้มีบุญกุศลมีลูกกตัญญูกตเวทีดังกล่าว พุทโธเงินมา ธัมโมเงินมี สังโฆเงินเหลือ เงินทองไหลมานะชาลีติ